สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมารีวิวรถแห่จิ๋วรุ่งเจริญซาวด์พิจิตรที่เด็ดจัดเต็ม อีกหนึ่งคันครับผม คันนี้จะเป็นชุดร้องคาราโอเกะจะพิเศษ ดอกลำโพง4 นิ้ว 2 ดอก และลูกค้าอยากสั่งเปลี่ยนชื่อเป็นของตัวเอง ทางเราก็จัดให้ตามคำขอครับผม ส่วนรอบๆตัวรถมีอะไรบ้างหนึ่งนะครับ คือเชื่อมต่อกับระบบบลูทูธได้ 2. ไฟกระพริบ แสงสีจัดเต็ม 3 ปรับโทนเสียงได้ 4. สามารถพกพาไปได้ทุกที่ 5. ชาร์จไฟได้ 6. จะมีช่องเสียบแฟลชไดรฟ์และเมมโมรีการ์ด สุดท้าย 7. ช่องเสียบไมโครโฟน และของแถมที่จะติดไปกับตัวรถ ก็จะมี 1 ไมโครโฟนสาย 2. รีโมทควบคุมเสียง และ 3 สายชาร์จแบตเตอรี่ลำโพง เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงของเจ้าตัวลำโพง4 นิ้วกันดูนะครับ ช่องทางการติดต่อ Facebook จำหน่ายโมเดลรถแห่จิ๋วราคาถูก เบอร์โทรศัพท์ 0611527092 ถ้าดูคลิปนี้จบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้ช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับผม